ใครๆก็รักดีดีปุ๋ยดีชั้นหนึ่งเกษตรกรใช้แล้วถูกใจ ผดุงเดชพวงทองนำเข้ามาให้ปุ๋ยคุณภาพราคาคุณธรรม และวิชาการถึงบ้าน เราบริการถึง
สวัสดีครับพี่จี๊ดครับสวัสดีครับโอเคครับขออนุญาตนั่งด้วยนะครับพี่จี๊ด
สวัสดีค่ะ เชิญเลยค่ะ
ครับผมนะครับ
ยินดีด้วยนะคะที่ได้มา
ครับ ครับ
รู้จักพูดคุยกันค่ะ
ครับ พี่จี๊ดนะฮะนี่ครับท่านผู้ชมครับนี่คือพี่จี๊ดเจ้าของร้านพี่จี๊ดครับแนะนำตัวเต็มๆว่าชื่อเลยครับเต็มๆเลยพี่
พี่จี๊ดกับพี่ขาวนี่แหละค่ะ
จี๊ดกับพี่ขาวเลย
เพราะว่าคนที่รู้จักก็คือพี่จี๊ด
พี่จี๊ดกับพี่ขาวนี่เลยที่นี่เขาจะเรียกกันอย่างนี้เลย
ค่ะ กันอย่างนี้เลยค่ะเพราะว่าพี่จี๊ดป้าจี๊ด
อย่างนี้เลยนะฮะ โอ้
อย่างนี้เลยค่ะ ถ้าไปบอกชื่อเขาไม่ค่อยรู้จักอ่ะ
แถวนี้ ชื่อเต็มๆนี่ไม่รู้จักเลย
<laughs> ค่ะ
เนี่ยฮะท่านผู้ชมครับนี่คือท่านเจ้าของร้านธนพรคาแคร์และนะครับการเกษตรนั่นเองจริงๆ
ค่ะ
ในข้างบนป้ายข้างบนบอกว่า and
แอน
<laughs> and นะฮะซึ่งจริงๆแล้วก็คือจะมีทั้งในเรื่องของคาแคร์ด้วย
คาเคด้วยค่ะ
อุปกรณ์รถยนต์ด้วยนะครับก็เยอะเลย
สมรถล้างรถขายน้ำมันเค้รื่องขายอะไรด้วยค่ะ
นะครับ โอ ย ครบเลย
แล้วก็มาต่อด้านการเกษตร
การเกษตร
มีปุ๋ยมียามีทุกตัวค่ะ
นี่ปุ๋ย ยาไกลโฟเซตพลากรโอ้โห มีหมดเลยทั้งถังทั้ง
ค่ะ
ดางแหอะไรมีหมดท่านผู้ชมนะฮะครบหมดเลย
ค่ะครบวงจรแล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรครับที่ดูรายการกันอยู่ตอนนี้เนี่ยนะฮะถ้าหากว่า จริงๆแล้วจุดโฟกัสหลักที่ร้านนะครับพี่จิ๊ดครับอยู่ตรงไหนของเส้นถนนเพชรเกษมฮะที่เขาจะรู้กันเลย
ตรงนี้เขาเรียกว่าสี่แยกวัดท่าแซะหรือสี่แยกผู้ใหญ่ยา
จ้ะ สี่แยกผู้ใหญ่ยานะครับ
อยู่ติดถนนสายเอเชียนี่เลยค่ะ
ถนนสายเอเชียนี่เลยถนนเพชรเกษมเลยลงมาเลย
สี่ สาย 41แล้วนี่แหละค่ะ
สาย 41นี่แหละที่มาจากกรุงเทพเลย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะอ๋อ
จากกรุงเทพเลย
ก็เรียกว่า หาง่ายท่านผู้ชมครับที่นี่ถ้าหากคุณผู้ชมท่านไหนที่ดูรายการอยู่เผอิญนะครับขับรถลงภาคใต้หรือขับรถขึ้นมาจากภาคใต้ ที่อยากจะใช้ปุ๋ยพีดีของเราก็สามารถแวะได้สำหรับที่นี่นะครับพี่จี๊ดครับพาผมดูร้านหน่อยสิ
ค่ะ ได้ค่ะเชิญเลยค่ะ
ว่ามีอะไรบ้างครับเดี๋ยวไปดูร้านพี่จี๊ดกันหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับนะฮะ
ค่ะ
โอเคนะครับนี่มีมินเดย์ด้วยท่านผู้ชมครับนี่มินเดย์วางอยู่ตรงนี้เลย
ตัวใหม่เลยค่ะตัวใหม่
ตัวใหม่เลยนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับอ่ะโอเคดูกันหน่อยนะครับ
ค่ะ
โซนนี้เป็นยังไงฮะพี่จี๊ดครับโซนนี้
โซนนี้เป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์
อ๋ อครับ พวกรถยนต์
รถ ค่ะ น้ำมันเครื่อง น้ำมันไฮดรอลิก
อุปกรณ์เครื่องยนต์อะไรจะอยู่ในด้านนี้หมดเลย
อยู่ด้านนี้หมดเลยค่ะแบตเตอรี่
อ๋อ
เกี่ยวกับแบตเตอรี่พวกน้ำมัน
อ๋อแสดงว่าคนเดินลงเดินทางลงไปภาคใต้ถ้าแบตเตอรี่หมดแบตเตอรี่เสื่อมแวะตรงนี้ได้เลย
แม่นี่เลยค่ะ
อ๋อเหรออ๋ นี่ฮะ
<laughs> ที่นี่มีพร้อมเลยค่ะบริการเสร็จสรรพมีช่างเรียบร้อยเลยค่ะ
ครบวงจรเลยนะฮะ ครับ นะฮะมีน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องได้ด้วย
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องล้างอัดฉีด
โอ้
ซ่อม
ครับ
ช่วงล่างพวก ลูกหมากลูก
โอ้โห
ปีกนก
เอาง่ายๆเลย
พวกสายพานทัมมิ่ง
มาที่นี่นี่รถนี่จากไปป่วยอยู่นี่หายเลยหายป่วยเลยแม้กระทั่งเกษตรป่วยก็หาย
ครบ หายเลยค่ะครบวงจร <laughs> ได้กัน
นะฮะบำรุงพืชนะฮะอันนี้คือโซนรถยนต์เนาะพี่เจครับส่วนอีกโซนหนึ่งนะครับก็จะมี
<laughs> ค่ะ ค่ะ แล้วก็
ในเรื่องของไกลโฟเซตยาฆ่าหญ้า
พวก ยาฆ่าหญ้าถังฉีดหญ้าพวกอุปกรณ์ปลูกแตง
อ๋อทั้งฉีดยา อุปกรณ์ปัจจัยผลิตทางการเกษตรนะฮะ
เครื่องตัดหญ้า
เครื่องตัดหญ้าเนาะเครื่องพ่นปุ๋ยพ่นยา
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็จะมีทั้ง2จังหวะ4จังหวะเนาะนะฮะก็จะมี
ค่ะมีพร้อมหมดทุกตัวเลยค่ะ
นะครับ นะครับแล้วก็อย่างที่บอกฮะก็จะมีตัวใหม่ของเราด้วยนะฮะมินเดย์ก็จะมีอยู่ที่นี่นะฮะคุณผู้ชมท่านไหนที่วิ่งลงภาคใต้ต้องการอยากเอาไปฉีดผักฉีดพริกฉีดมะเขือนั่นเลยครับฉีดทุกอย่างนะครับมาดูโซนปุ๋ยบ้างนะฮะพี่เจครับ
โซนปุ๋ยค่ะ
นะฮะโซนปุ๋ยของเรานะครับ โอ้น่ารักน่ารักมากเลยครับพี่จิ๊ดนะฮะ
อ่า
ผมโอ้โหสวัสดีครับท่านประธานครับสวัสดีครับ
มา มาถึงเจอท่านประธานเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ท่านประธานของเรานะฮะ โอ้สวัสดีครับ ท่านประธานนะฮะท่านเจ้าของบริษัทเรานะฮะนี่ฮะถ้าไปร้านไหนที่เจอตรงนี้ก็คือคุณพี่ผดุงเดชพวงทองเขาก็จะบอกเลยเนี่ยผมผดุงเดชพวงทองครับเจ้าของโรงงานปุ๋ยพีดีครับผมนะยินดีต้อนรับทุกร้าน
ค่ะ ค่ะยินดีต้อนรับ
นะฮะอันนี้
ก็ยินดีต้อนรับท่านประธานด้วยเหมือนกันค่ะ
ท่านประธานด้วยนะฮะท่านประธานนะท่านประธานเขาตอนนี้ท่านไม่ค่อยจะพูดกับเรา
อ๋อไม่เขาขี้เกียจพูดเหนื่อยเราพูดเยอะ
นะฮะ ครับท่านยิ้มนะท่านยิ้มอย่างเดียวเอามาดูกันบ้างนะท่านผู้ชมครับนี่คือสูตรก็คือส่วนมากเท่าที่รู้มาจากโรงงานนะฮะว่าร้านธนพรคาแคร์เนี่ยขึ้นชื่อมากท่านผู้ชมครับในเรื่องของการนำปุ๋ย PD ของเรามาจัดจำหน่ายโดยเฉพาะแม่ปุ๋ยครับคือปุ๋ยที่นี่จะเป็นปุ๋ย no filler หมดเลย
ค่ะถ่ายนมเป็นเรื่องหมดเลย
คือคุณผู้ชมฮะเชื่อไหมว่าปุ๋ย no filler คือปุ๋ยทั้งหมดไม่มีสารเติมเต็มนะฮะคือเป็นปุ๋ยทั้งหมด เลยอะง่ายๆเลยว่าทุกเม็ดเป็นปุ๋ยหมดเป็นประโยชน์กับพืชหมดเลยท่านผู้ชมฮะมีสูตรอะไรบ้างครับพี่เจครับก็จะมี 0060 นะฮะ
ค่ะ ก็ 0060 4600
ยูเรีย4+00นะครับแล้วก็มี 2777อันนี้ตัวรอบแรกนะฮะรอบแรก2777
2777
no filler เหมือนกัน
ค่ะ โนฮิตเลยค่ะ
นะฮะ no filler เหมือนกันแล้วก็มี 2100
แล้วก็ 2100
นะครับ
ถัดไปก็ 14735
14735โอ้โห no filler เหมือนกันอันนี้นะครับแล้วก็ยังจะมีอีกนี่นะฮะก็จะมี1578นะฮะหรือจะเป็น13
ค่ะ
13 21หรือสูตรเสมอ15แค่นี้ยังไม่พอนะยังมีโกดังอีก
อยู่ในโกดังข้างหลังค่ะ
คือคุณผู้ชมฮะถ้าเกิดเดินทางมาที่ร้านนี้อย่าตกใจว่าเอ๊ะมีแค่นี้หรือเปล่านะฮะเอา10 ล้อมาขนเอาก็ได้ใช่ไหมฮะอยู่โกดังด้านหลังนะฮะซึ่งจะมีทางเข้าข้างหลัง
ใช่ค่ะ เพราะว่ามาแต่ละครั้งนี่
เป็นพ่ว
ขนมาเป็นพ่วงทั้งนั้นเลยค่ะ
งนะฮะคุณผู้ชมเชื่อไหมฮะว่าตั้งแต่เริ่มแรกในการเปิดมาเนี่ยโอ้โหพี่จี๊ดของเราในเฉพาะปีนี้เนี่ยก็เรียกว่าหลายร้อยตันนะฮะหลายร้อยตันที่จัดจำหน่ายของเราที่นี่
เพราะว่า ค่ะ
ต้องขอบพระคุณพี่จี๊ดอย่างสูงเลยที่ให้โอกาสบริษัทพีดีนะฮะได้นำผลิตภัณฑ์ลงพื้นที่ได้เยอะแยะมากมายขนาดนี้
ค่ะ ค่ะ
นะครับนี่ก็ถือว่าสุดยอดตอบรับดีไหมฮะพี่ครับ
ตอบรับมากเลยค่ะแนะนำลูกค้าลูกค้านี่ก็ไปใช้ได้ผลกลับมาอีก
ครับก็กลับมาซื้ออีกเพราะว่ามี
กลับมาซื้ออีกเอาสูตรนี้ อย่างพวกปาล์มที่มี อย่างปาล์มที่เป็นลูก
ครับ
<coughs> กำลังออกลูกกำลังออกทลาย
ครับ อืม
พี่ก็แนะนำ
ครับ
14-735
อืมอืม
พอใส่ 14-735 มันจะเร่งให้ทลายใหญ่
ครับ อือฮึ ครับ
ลูกก็โตขึ้น
ครับ
ได้น้ำหนักขึ้น
อืม
ลูกค้าก็ชอบ
น้ำยางก็ถ้าไปใส่กับยางพาราก็น้ำยางก็ไหลดีอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็มีเคสด้วยนะมีเคสด้วยใช่ไหม
น้ำยางใช่เข้มข้น มีค่ะมีค่ะ
มีเคสถ้าเคสไหนที่เรียกว่า อาจจะเป็นภาษาใต้ครับผมอาจจะฟังไม่ค่อยแข็งแรงพี่จี๊ดต้องรบกวนพี่จี๊ดพาผมไปหน่อย
อ๋อให้พี่พูดทองแดง <laughs> ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวพี่ได้ค่ะ
นะฮะเอาละ ครับ เดี๋ยวพาผมไปด้วยบางเคสนะฮะท่านผู้ชมครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลงแปลงน้องบางเคสพี่จี๊ดอาจจะขายของอยู่ที่นี่ผมอาจจะไปทำหน้าที่แทนพี่จี๊ดนะฮะเดี๋ยวลงพื้นที่ลงแปลงกันนะครับเดี๋ยวตามลงไปที่แปลงเลยนะฮะท่านผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้ขอบคุณพี่จี๊ดก่อนในฐานะเจ้าของร้านครับขอบคุณครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ปุ๋ยพีดีใช้ดีเกินคุ้มค่ะ
ปุ๋ยพีดีใช้กับข้าวปีนี้งามแท้ๆค่ะ
ผมจ่ายปุ๋ยปีดีการเกษตรดีจริงๆครับ
ปุ๋ยพีดีใส่กับนาข้าวดีจริงๆจ้า
เอาปุ๋ยพีดีมาใส่กับนาข้าวดีอีหลีครับ
ปุ๋ยพีดีใช้ก็ดี
ละลายน้ำง่าย
ได้ผลแน่นอน
ยอดค่ะ
ครับหลังนี้ใช่ไหมครับพี่จิ๊ด
ค่ะ
เขาเรียกว่าลูกค้านะฮะที่นำผลิตภัณฑ์มาใช้
ค่ะ
มาถึงแล้วเรียบร้อยคุณผู้ชมครับพี่จิ๊ดอุตส่าห์นำทางมาเองเลยวันนี้สละนะครับที่ร้านขายดิบขายดีตอนนี้ก็ปิดไว้ก่อนนะฮะเพื่อที่จะมาดูว่าใครเอาไปใช้บ้างนะพี่จิ๊ดเนาะ
ค่ะถือโอกาสมาเยี่ยมลูกค้าด้วย
ถือโอกาสมาเยี่ยมลูกค้าด้วยนะฮะคุณตารออยู่แล้วนะครับไปนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พ่อสวัสดีครับแม่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอเคเลยครับขออนุญาตนั่งด้วย
สวัสดีครับ ครับ
นะครับพี่จิ๊ดนั่งตรงนู้นเลยครับพี่จิ๊ดครับ นะฮะสบายสบาย
ครับ
โอ้โห มา นั่งด้วยกันครับคุณผู้ชมฮะสบายสบายนะฮะตอนนี้
อืมสบายดีไหมคะ
ก็สบายดีครับ
สบายดีนะฮะพ่อครับนะฮะนี่เลยนะครับเนื่องจากว่าวันนี้ผมมาในนามของเกษตรผ่านเลนส์ท่านผู้ชมครับมาจากร้านพิชิตเมื่อสักครู่นี้
จ้า
นะครับก็เห็นแล้วครับว่าที่นั่นจัดจำหน่ายดีดีเหลือเกินสำหรับผลิตภัณฑ์ของเราคุณพ่อครับคุณพ่อแนะนำตัวนิดนึงคุณพ่อชื่อว่า
กับผมทวีเดชมณีครับ
ทวีเดชมณี
ทวีเดชมณีครับ
ครับ อยู่
หมู่ที่10 ตำบลท่าเคยอำเภอท่าฉางจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ครับ อำเภอ จังหวัดสุราษฎร์ธานีเลยนะ
จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
ท่าฉางเลยพ่อ
ครับท่าฉางครับ
แม่หน่อยแม่หน่อยแม่หน่อยชื่ออะไรครับแม่ แม่ชื่ออะไรครับแม่อายแม่อายนะครับ
ป้าเพนค่ะ
ป้าเพนใช่ไหม
ค่ะ
แม่เพนเนาะ
แม่เพน
แม่เพนนะฮะอยู่กันสองตายาย
ครับ
พี่จิ๊ด
ลูกก็ลูกของคุณลุงก็อยู่ใกล้ๆเนี่ยค่ะ
อ๋ออยู่ไหนอ่ะเนี่ยเหรออ๋อนี่ก็คือบ้าน
น่า
บ้าน
ติดกันตรงนี้แหละลูกก็อยู่ที่นี่เลี้ยงเขาเรียกว่า
ครับ
ก็ถือว่าลูกก็ดูแลนี่แหละ
ครับ
ใช่ไหมพ่อ
ครับ
โอ้บรรยากาศดีมากเลยอ่ะพี่จิ๊ดพาผมมาในนี้คือ
สบาย เป็นบ้านสวน
เป็นบ้านสวนนะฮะแต่หลักๆพื้นที่แถวนี้ทำอะไรกันนะโดยส่วนมากครับพ่อ
ก็ ปลูกยางพารา
ปลูกยางพาราเป็นหลัก
หลัก ครับแล้วก็ตอนนี้ผมมาเปลี่ยน จากยางพาราเป็นทุเรียน
โอ้
เห็นว่าทุเรียนเนี่ยมัน
<laughs> ราคาดี
สินค้าราคาดีอยู่
ส่งออกด้วย
อร่อยด้วยค่ะ
ครับ
อร่อยด้วยนะพี่จิ๊ด
ครับ
ชอบมากเลยค่ะ
นะฮะชอบมากเลยนะครับผมก็ชอบแล้วพ่อผมคนเหนือนะผู้ชมว่าอุตรดิตถ์เมืองลับแล
ครับ
แต่ก็กินทุเรียนเป็นชีวิตเหมือนกัน <laughs> นะฮะ
ทุเรียนเป็นสิ่งที่อร่อยกว่าอะไรและของ
เนาะเนาะ
ราชินีผลไม้ค่ะทุเรียน
จริงนะ
ราชินีผลไม้ครับพี่จิ๊ดนะฮะนี่ฮะเราได้รับเกียรติทั้งเจ้าของร้านเลยนะครับพามาที่นี่เองเลยนะฮะท่านผู้ชมครับทีนี้หลักๆก็คือพี่จิ๊ดฮะ
ค่ะ
คุณพ่อผมขอเรียกคุณพ่อกับคุณแม่เนาะ
ครับ
นะครับคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นลูกค้ามานานยังพี่จิ๊ด
ก็เป็นมานานแล้วครับ
ตั้งนาน
เป็นมานานแล้ว
เป็นลูกค้าที่ร้านของพี่จิ๊ดนะมานานแล้วโอ้โห
ครับครับ
แล้วใช้ปุ๋ยเป็นประจำเลย
ใช่ครับ
ได้ยินข่าวพี่จิ๊ดเล่าให้ผมฟังว่าพ่อเนี่ยมีตำแหน่งทางการเมืองในอดีตด้วยท้องถิ่น
ค่ะ
ครับ
พ่อเป็นอะไรมาก่อนนะพ่อ
ก็ เริ่มต้นก็เป็นผู้ใหญ่บ้านครับ
โอ้
แล้วหลังจากผู้ใหญ่บ้านลาออกจากผู้ใหญ่บ้านแล้วก็
ลาเลยเหรอ
เป็นขับลา จริงๆแล้วเกษียณอายุแต่ผมลา
เหรอ
คือว่าต้องการให้เพื่อนบ้านเขาได้เป็นบ้างถ้าเราเป็นอยู่อย่างเดียวเพื่อนบ้านรุ่นราวคราวเดียวเขาไม่ได้เป็นนะเราต้องเสียสละตรงนี้
โอ้ โห โอ้ย
ครับ
นี่แสดงว่าคุณพ่อก็มีเอาเรียกว่ามีผลงานมากมายเหมือนกันนะครับ
ครับ ก็เห็นว่าเราทำงาน ให้กับชาวบ้าน
ครับ
แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรคือเราท
เพื่อส่วนรวม ปัญหา
ำเพื่อส่วนรวมบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ชาวบ้านชาวบ้านรักทั้งหมู่บ้านแล้วผมไม่รู้จะอยู่ทำเลยลาออกดีกว่าให้คนอื่นเป็นบ้าง
ทุกบำรุงสุข แล้ว ให้
ให้ได้คนอื่น
คนอื่นให้เขาเรียกว่าให้คนรุ่นใหม่บ้าง
เสียสละให้คนรุ่นใหม่
เสียสละ ยังไม่พออีกยังบอกว่ายังเป็นตำแหน่งอะไรอีกต่อนะ
ก็เป็นสมาชิกอบต.
อ่านพออบตมาอีกแล้ว
ครับไม่มีคู่แข่งเพราะว่าผมมีความสัจจะและก็ชาวบ้านศรัทธา
ไม่มีผู้แข่ง
ไม่มีคู่แข่ง แล้วก็หลังจากเป็นสมาชิกอบต.อยู่
ครับ
หนึ่งสมัย4 ปี ก็ลาออกแล้วก็ไปลงนายกอบต.
ติดไหม
ก็ติดครับ
โอ้โห
ชนะ
ชนะคู่แข่ง
ชนะอย่างล้นหลาม
คู่แข่งอย่างล้นหลามอ่ะ
โอ้
ชนะมากครับ
ยนะฮะ อ้าวแล้วนี่มีรูปด้วยท่านผู้ชมครับนี่ยืนยันนี่นะฮะโอ้หล่อเลยนี่ท่านผู้ชม
นี่นายกี่
น เป็นนายกเหรอครับพ่อครับ
ครับรูปนายกครับ
อ๋อ รูปนายกนี่ครับเป็นหนุ่มนี่ตอนนั้นเป็นหนุ่ม
นี่ผู้ใหญ่บ้าน
อ๋อตอนนี้เป็นผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมโอ้
ครับ
คุณแม่กับคุณพ่อหล่อ
คุณแม่หล่อสวยอ่ะคุณแม่เป็นสาวสวยจังเลยอ่ะ
วันนี้ก็กำลังสวยอยู่
จานนี้กำลังสวยอยู่ดิ นะโอเค นะครับนี่แหละครับเอาละท่านผู้ชมครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่เราเท้าความกันมาให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพว่านี่คือของจริงที่เราลงแปลงกันที่นี่แล้วก็เราได้รับเกียรติทางเจ้าของร้านด้วยนะครับพี่จี๊ดของเราพี่สาวที่น่ารักของเราเนี่ยนะครับพามาเองด้วยคุณพ่อครับถามนิดนึงว่าเอาปุ๋ย PD ใช่ไหม
ครับ
มาใช้
ครับ
พี่จี๊ดสูตรอะไรบ้างเนี่ยจำได้ไหม
ก็คุณลุงก็เอา15 78มาใส่ยางตัด
15 78 ใช่ไหม
ครับ 15
มาใส่ยางตัด
ใส่ยางตัด
78 อย่างตัด
แล้วก็สูตร15 3ตัวใส่ต้นปาล์ม
เสมอ ใส่ต้นปาล์ม
ครับ
แล้วก็
ครับ
ต้นปาล์มแล้วก็มาใส่ทุเรียนเล็กก็ได้ด้วย
ทุเรียน อ๋อ
ครับใส่ทุเรียนเล็กอ่ะ
แล้วก็25 77 ก็ใส่ทุเรียนเล็กผัด
ครับ
เอาสลับกัน
ครับ
สลับ
สลับกันไป
ครับ
พาผมไปดูหน่อย
ครับ
ไปเดี๋ยวไปดูกันครับท่านผู้ชมครับไปนะครับ
ไป
กล้วยก็มี
กล้วยครับ
นี่ถือว่าเป็นพื้นที่เกษตรมาเรียกว่าผสมผสานนะพ่อ
ครับ
ทุเรียนนี้อีกกี่ปีจะได้ตัดเนี่ย
ก็ประมาณ4 ปี 5 ปีอะ
4 ปีถึง 5 ปีเนาะ
ครับ
นี่เราซื้อต้นสำเร็จมาเลยใช่ไหมพ่อ
ครับ
แล้วอันนี้คือพ่อใส่ปุ๋ยไป
ครับ
กี่ปีแล้วเนี่ยต้นทุเรียนนะ
ก็ประมาณ1 ปีกับ1 เดือนอ่ะ
อ๋อ1 ปีกับ1 เดือนใช่ไหม
ครับ
อ๋อนี่พ่อใส่ปุ๋ยสูตร15ใช่ไหม
ครับ
พี่เจษ
15 15
ใส่15ไปใช่ไหม3ตัว
ครับ
อ๋อเมื่อก่อนใส่ปุ๋ยอะไรอะ เดี๋ยวนะปุ๋ยพีดีนี่ของพ่อนี่
7 7 7
ของพ่อเมื่อก่อนนี่ก่อนที่เราจะใช้ปุ๋ยพีดีปุ๋ยพีดีเราจะมาขายนี่
ใส่ยางพาราก็รู้สึกว่า
แกก็เพิ่งปลูกปีนี้เอง
เพิ่งปลูกปีนี้เองเนาะก็กลางจังหวะได้ใช้พอดีเลย
ครับ ครับ
อ๋อกี่วันใช้ให้ทีเนี่ยพ่อ
ก็ประมาณเดือนครึ่ง
เดือนครึ่งใช่ไหมนี่ถือว่าติดแล้วนะพี่จิ๊ดติดละอย่างเงี้ยนะฮะอย่างเงี้ยไม่เป็นไรละนะ
ครับ
ยอดสวยมากเลยอวบด้วย
ยอดสวยมากเลยเนี่ยอวบเนี่ยตัวนี้นะครับเนี่ยครับ อ๋อนี่สิวเสมอสลับกันไป27 77ด้วย
ครับ นี่15 15
ถ้าฝนไม่ตกก็ตีน้ำด้วยมัน
ฮะ ตีนะอ๋อนี่มีน้ำด้วยนี่มีน้ำ
ตี
ถ้าเป็นทางภาคอีสานหรือภาคอื่นๆนะท่านผู้ชมครับโอ้ย
ไอ้นี่มะเขือทำน้ำพริก
นะครับ มะเขืออีกแล้ว
อร่อยมาก
โอ้โห ลูกเริ่มเลย
ทิ้
นี่อย่างงี้ทิ้งแล้วใช่ไหมเนี่ยพ่อ
งแล้ว ฮะ
ทิ้งอย่างนั้นเนี่ยมะเขือนี่
ครับ
ก็ตอนนี้เราเดินทางเข้ามาอยู่ที่แปลงเขาเรียกว่า
สวน
ยางพาราแล้วพ่อ
ยางพารา
กี่ปีแล้วเนี่ยพ่อ พี่จี๊ดครับ
ก็ประมาณ10 ปี10 ปี
10 ปีใช่ไหม
ครับ
อ๋อทั้งตรงที่เห็นต้นๆนี่ใช่หมดเลยใช่ไหมพ่อ
ครับ
อ๋อ
เนี่ยทางนี้ต้นอวบสวนยางพารา
ตรงไหนฮะ สวนยางพาราใช่ไหมแม่ แล้วสองตายายเนี่ยคือเป็นคนใส่ปุ๋ยหรือว่าให้ลูกน้องหรือจ้างเขาอะพ่อ
ก็ โดยมากจะใส่เองพร้อมได้ลูกๆอ่ะ
ฮะ แม่ใส่เองเลย โอ้ ฮะกับลูกๆเหรอ
พร้อม ครับ
ก็
ธิดายางพาราค่ะ
ธิดายางพารา พี่จี๊ดของเรานะฮะก็พอเอามาใส่ตัวนี้สูตรไหนเนี่ยพี่จี๊ดที่แนะนำพ่อมาเนี่ยสูตรไหนพ่อ
10
แนะนำให้คุณลุงมา15 78
15 78 ตัวโนด้วยเห็นบอกว่าร้านที่ของร้านพี่จี๊ดเองมีโนฟิลเลอร์ทั้งหมดเลย
โนฟิลเลอร์เป็นสูตรยาง ขายโนฟิลเลอร์อย่างเดียวเลยค่ะ
โอ้
เพราะว่า
คือปุ๋ยโนฟิลเลอร์นี่ปุ๋ยคุณภาพนะพ่อเพราะว่าทุกเม็ดคือปุ๋ยหมดเลย
ครับครับ คือ
ไม่มีสารเติมเต็ม
ไม่มีสารเติมเต็มใช่
เมื่อใส่แล้วหน้ากรีด
ครับ แม่มา
หน้ากรีดมันจะนวลอ่ะมันจะ
นิ่ม
อ๋อ
นิ่ม
หน้านิ่มแกบอก
หน้าจะนิ่ม
หน้ายางเนี่ยนะ
ครับ แล้วก็หน้าจะ ขึ้นเร็ว ก็ดูสิมันก็ขึ้นเร็วอยู่แล้ว
อ๋อ นี่เออคือตีขึ้นเร็ว
ครับพอขึ้นเร็วแล้วก็เยื่อในเนี่ยมันหนา
อ๋อ ครับ
เรา กรีดเราคิดว่าจะถูกแต่มันไม่ถูกอ่ะ
คือเยื่อ
เยื่อในมัน
มาพ่อครับ
ครับ
มาอธิบายคุณผู้ชมหน่อยนึงยัง
อย่างนี้
ครับ
ไงนะพ่อหมายถึงว่าเวลาเราใส่ปุ๋ยเข้าไปปุ๊บข้างล่างนี่ที่พ่อใส่
พอใส่ปุ๋ยสัก
กี่วันนะ
ประมาณ7 วัน
ครับ
ครับหน้ามันจะนิ่มกรีดมันจะง่าย แล้วก็เยื่อในมันจะหนา
น้ำยางจะไหลออกดี
แล้วก็ ที่สำคัญก็คือหน้าจะขึ้นไว
หน้าที่เราเจาะเข้าไปเนี่ยมันขึ้นมาไว
หน้านี้ขึ้นไว ก็ดูที่มันก็ขึ้นนะ
มันเนี่ยเสมอเนี่ยเท่า
ไม่ใช่ ถึงคืบแต่มันขึ้นเสมอมาแล้ว
อ๋อใช่ปกติจะลึกอยู่ตรงนี้เป็น
ก็มันจะลึก
รอยลึกอยู่อย่างนี้
มันไม่ขึ้นอ่ะมันไม่ขึ้นแต่นี่มัน
มันไม่ขึ้น
คือเนื้อเปลือกยางเนี่ย
ขึ้นอ่ะ
เนื้อเปลือกยาง
มันจะ
จ๋า
มันจะขึ้นมาเร็วมาก
อ๋
ขึ้นมาเร็ว
มัน
อ
จะคือสมานแผลที่เราไปตัดแล้วมันจะขึ้นมาเร็ว
ครับ อ๋อ
ขึ้นมาเร็วเราตัดว่า
ครับ
บางครั้งมันคิดว่าจะถูกแต่มันไม่ถูกอ่ะ
ต้นนี้นี่พ่อกรีดมากี่ปีแล้วเนี่ย
เชี่ย ก็กรีดมา หลายปีแล้ว 4-5 ปีครับ
หลายปีแล้ว 4-5ปีแล้วใช่ไหม
ตั้งแต่กรีดตั้งแต่อายุ6 ปีอ่ะนี่ประมาณ10 ปี11
โอ้
ปีอ่ะ
นี่ก็คือว่ากรีดไปเรื่อยๆแล้วก็
ครับ
นี่คือต้นมันก็ปกติไปเรื่อยๆฝั่งนี้ป่ะฝั่งนี้ที่กรีดไปป่ะเนี่ย
กรีดแล้วกรีดแล้ว
อ๋ออันนี้กรีดไปแล้วใช่ไหม
ครับ
อันนี้หน้านี้
เดี๋ยวแล้วก็ค่อยกลับมาหน้าใหม่อ่ะ
ค่อยกลับไปใหม่อีกทีนึง
ก็มันขึ้นดีอยู่แล้ว
อ๋อ
ครับ
นี่ก็ ยางโอ้โหแล้วกี่วันใส่ทีอะปุ๋ยอะพ่อ
ปุ๋ยก็ปีสองครั้ง
ไม่ได้ฉีดไม่ได้อะไรเลยใช่ไหมไม่ได้อะไรนอกจาก
ไม่ ได้ฉีดเลยใส่แต่ปุ๋ย
คือใส่แต่ปุ๋ยอย่างเดียวเลย
ครับ ไม่เคยฉีดอ่ะ
ข้อแตกต่างที่พ่อเวลาใช้ปุ๋ยพีดีมาแล้วนอกจากที่เราจะเห็นว่าหน้ายางมันนิ่มตัวเนื้อยางเนี่ยมาตัวเนื้อเปลือกเนี่ยมันดีดขึ้นมาได้เร็วจุดอื่นล่ะฮะพ่อที่ได้เห็นชัดเจน
จุดอื่นที่ผมใส่ปุ๋ยมาแล้ว
อืม
อย่างปุ๋ยชีวภาพอ่ะ
อืม
หน้ามันจะไม่ขึ้นอ่ะ
อืมฮึ
นี่หน้านี่มันจะไม่ขึ้นอ่ะ
ครับพ่อ
มันจะ อยู่เสมอเสมอแล้วก็รอยกรีดอะไรมันจะ
อือฮึ รอยกรีดยังมีเป็นรอยกรีดอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ครับนี่อย่างนั้นนะ
มันก็จะเป็นตะปุ่มตะป่ำแบบนี้
แต่บนนี้ครับ
อ๋อ
แต่มาใส่เปลี่ยนสูตรนี้ แล้วมันก็ขึ้นดีอ่ะ
อ๋อ มันก็จะขึ้นดีก็จะเสมอกันดี
ครับ อันนี้อย่างนี้ใส่ปุ๋ยชีวภาพครับ
อย่างนี้นี่นานละ <laughs> อย่างนี้นานแล้วแน่เลยฮะไม่ใช่ปุ๋ยพีดีเราแน่แล้วพี่เจษ
<laughs> ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ละอย่างเงี้ยนะครับเราก็ไม่ได้ว่าอะไรนะก็เพียงแต่ว่าเราก็เห็นภาพว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างเงี้ยครับ
ไม่ใช่ ครับ มันอย่างนี้
นี่โอเคเลยนะอย่างนี้นะครับนอกจากที่เราใช้ในเรื่องของปุ๋ยพีดีนะครับของเราล้วนๆเลยนะพ่อเนาะ
ครับ
ก็สลับกันไปถามพ่อนิดนึงอ่ะแม่ครับพี่แม่ครับพี่จี๊ดเข้ามาด้วยนะครับก็ถามนิดนึง ในฐานะที่เรียกว่า พ่อเป็นผู้ใช้
ครับ
ปุ๋ยพีดีพ่อหันหน้ามาหาผมหน่อยนึงหาคุณผู้ชมนิดนึงครับพ่อครับนี่นะฮะแม่มานะครับเนี่ยเขาเรียกว่าจัดฉากครับท่านผู้ชมฮะให้ลงที่ลงตัวนะฮะพี่จี๊ดครับเข้ามาหน่อยนะครับคือธรรมชาติที่สุดนะครับผมก็พยายามธรรมชาติที่สุดเนื่องจากว่าในการถ่ายทำเราในครั้งนี้หรือว่าทุกๆ
ครับ ครับ
ครั้งนั้นผมจะพยายามเป็นกันเองในเรื่องของการถ่ายทำพ่อเองเคยออกทีวีหรือเปล่า
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเลยใช่ไหมแม่
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเลยครั้งแรกด้วย และที่ผมคุยมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยพ่อกับแม่เคยเห็นผมมาก่อนหรือเปล่าเคยรู้จักกันมาก่อนไหม
ไม่ไม่เคยครับ
ไม่เคย ไม่เคย
ไม่เคย
จู่ๆก็พี่จี๊ดพามาจริงๆตัวพี่จี๊ดเองก็เป็นคู่ค้ากับทางบริษัทแล้วก็พาผมมาที่นี่
มา ครับ โคก้าโคก้าครับ ตักผมกับโคก้า
แล้วผมเป็นคู่ค้ากับพี่จี๊ด พ่อก็เป็นคู่ค้ากับ พี่จี๊ดอีกทีนึงลูกค้า
ลูกค้าแต่ว่า โคก้าครับ
เรียกเป็นสายพานซึ่งกันและกันท่านผู้ชมครับก็เรียกว่าพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันแต่ณวันนี้ทั้งหมดทั้งมวลเลยพ่อได้พูดมาทั้งหมดเนี่ยออกจากใจเลย
ครับพูดจากใจผมไม่มี
อืม
แรงใต้อยู่ผมไม่ออก
อืม อืม
ครับพี่น้องชาวตำบลตาเคยอำเภอตาจ้างก็รู้แล้วว่านายกตุ๊ดไม่เคยออกเคยครับ
ครับ ครับนี่
พูดจริงพูดเด็ดขาดและแมนครับ
นั่น แน่นอนเลยนะวันนี้
ยึด
ฟังออกไหมคะ
ฟังออกครับ
อ๋อ
พอจะได้ว่าพ่อมีความรู้สึกว่าจริงใจนะครับพูดจริงไม่ได้พูดเท็จอะไรประมาณนั้นใช่ไหมพี่จี๊ดโอเคเมื่อพี่จี๊ดผมอยากบอกว่าพี่จี๊ดครับพี่จี๊ดช่วยไปกับผมหน่อยได้ไหมครับเพราะว่าผมฟังใต้ไม่ค่อยถนัด
ใช่ ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเผื่อพ่อจะพูดภาษาใต้จะได้แปลให้ผมด้วยนะอย่างนี้เป็นต้น ก็โอเค
พี่น้องแค่ขวางนั่นแหละถ้าว่าไม่ได้ฟังคนพูดภาษาใต้อะ
ครับ อืม
ตรงนั้นมัน ฟังคนใต้มันต้องพูดภาษาใต้ถ้าพูดกลางครับ
ใช่ ใช่ใช่พ่อพูดใต้ได้เลยฮะตอนนี้ผมมีล่าม
มันไม่แม่นนะครับเพราะฉะนั้นเราว่ากันสื่อๆแล้วก็แม่นยำครับ
อืม อืม อืม
ตรงนี้ผมได้ใช้ปุ๋ยตัวนี้จริงๆครับแล้วก็พี่น้องก็ได้เห็นอยู่แล้วว่านา
อืมอืม ครับ
ย่างมันก็ขึ้นเร็วครับขึ้นเร็วน้ำย่างก็เลยดีนาการหลิมเจียนในการหน้าครับเพราะนั้นถ้าพี่น้องมีโอกาส
ครับ อืม อืม อืม
ลองใช้ดู
อืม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 
ลองใช้ดูแล้วคอยประทับใจไปเองนี่ผมพูดจะจริงเลยครับ
อืม อืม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 ครับใช่พ่อ
แล้วก็ขอบคุณ
นี่ออกจากใจจริงๆเลย
ทุกท่านครับ
อืม
ที่มารวมวันนี้ในการทำหน้าที่นี้ครับ
ครับ ได้อัด ทำหน้าที่ตรงนี้แล้วก็ขอบคุณร้านด้วย
ครับ ครับ
ที่เอาผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับถือว่าดีๆเลยนะ
ครับ ครับ
ที่มาให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวใต้นะฮะได้ใช้กันนะในการใช้ปุ๋ยพีดีของเราพี่จี๊ดครับช่วงนี้ช่วงท้ายๆครับพี่จี๊ดยังมีพี่น้องเกษตรกรแถวๆนี้
ครับ ครับ
ซึ่งผมเชื่อว่าจะปลูกทั้งยางทั้งปาล์มทั้งอะไรเยอะแยะมากมายพี่จี๊ดพอจะแนะนำเกษตรกรสูตรต่างๆคร่าวๆในร้านได้ไหมครับพี่จี๊ด
ได้ค่ะ
จะลองบอกคุณผู้ชมเลยครับ
ก็มีเกือบทุกสูตรนะคะที่ร้านส่วนใหญ่จะขายพวกโนฟิลเลอร์หมดเลยค่ะ
ขออนุญาตครับ ครับ ฮะ
อย่างเช่นพวกปาล์มก็ มี15 3ตัวปาล์มเล็กก็27 7 7 แล้วก็13
อืม
13 21 14 7 3 5
ครับ ครับ
แล้วก็ ส่วนแม่ปุ๋ย
อืม
18460 0060 2100 หรือว่า
อืม โอ้ 4600
4600 2100นี่มีทั้งเม็ดมีทั้งน้ำตาลทรายแล้วแต่ความสะดวกที่ลูกค้าจะ
มี อ๋อแล้วแต่ความสะดวกมีทั้งเม็ดแล้วก็น้ำตาลทรายด้วยท่านผู้ชมครับสองแบบเลย
แล้วแต่ความสะดวกที่ลูกค้าจะชอบ
จะเอาชอบเอาไปใช้
แต่ราคามันจะต่างกันนิดนิดหน่อยหน่อยๆ
อืม อืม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 
ค่ะ ก็มีทุกสูตร
ครับ
ส่วนปาล์มแล้วทีนี้ยาง
อืม
ก็พี่ก็แนะนำถ้าเป็นยางเล็กก็ <coughs> 1845บ้าง
อืม จ้ะ อืมอืม
หรือว่า2777
อืม
พอเป็นยางตัดก็เป็น 1578 แบบนี้เลยค่ะ
ก็ยังตัดแบบนี้เลยอย่างนี้เลยอย่างนี้
ครับ
ค่ะ
15 78
ส่วนผักผลไม้หรือพืชอื่นๆก็แนะนำตามความเหมาะสมมาค่ะทั่วๆไปค่ะ
ทั่วๆไปตามความเหมาะสมไปปุ๋ยผักปุ๋ยอะไรก็มี
ก็ต้องถามดูก่อนว่าเขาเอาไปใส่พืชชนิดไหนหรือว่า
เอาไปใช้กับอะไร ระยะไหน
เอาไปใช้ยังไง อาจจะก็ต้องแนะนำไปตามความเหมาะสมของพืชแต่ละชนิด
คือ พี่จี๊ดก็เป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในด้านของการจำหน่ายปุ๋ยมายาวนานท่านผู้ชมครับเรียกว่าเป็น10
ค่ะ
ปีนะฮะเพราะฉะนั้นเองคุณผู้ชมที่เรียกว่ายังไม่ได้ไปเป็นลูกค้าของร้านพี่จี๊ดของเรานะครับก็สามารถเดินทางไปหาพี่จี๊ดได้
จ้า
นะครับไปให้พี่จี๊ดแนะนำนะฮะผลิตภัณฑ์ได้นะครับว่า จะมาใช้กับตรงนี้ตรงนี้อะไรเงี้ยดีกว่าท่านเดินไปซื้อแล้วบางร้านนะพ่อ
ครับ
บางร้านเราเดินไปซื้อเนี่ยส่วนมากเจ้าของร้านจะไม่ได้อยู่ บางร้านนะฮะคือให้ลูกน้องขาย ลูกน้องก็ไม่รู้ครับเราอยากได้อะไรก็ใส่ไปใส่มาให้เราตามให้เราแต่ถ้าหากว่ามีร้านค้าแบบนี้เขาแนะนำเราด้วยเนี่ยผมว่าโอเคเนาะแม่เนาะ
อ่า
เราจะได้มีความรู้ไปด้วยนะฮะแล้วก็เจ้าของร้านเองเนี่ยผมเชื่อว่าประสบการณ์ขนาดนี้เนี่ยย่อมรู้แน่นอนครับแล้วก็ผ่านการอบรมตามกรมวิชาการเกษตรครบถ้วนเลยทีเดียวนะก่อนที่เราจะเปิดร้านเนี่ยเราต้องโอ้โหนะ
ค่ะ
เขาเรียกว่าขึ้นเขียงกันนี่สุดๆเลยนะในการอบรม2 วัน 1 คืนควบคุมปริยัติการควบคุมวัตถุอันตรายอีกหลายอย่างเนาะพี่จี๊ดครับเพราะนั้นวันนี้ถูกต้องแล้วครับท่านผู้ชมฮะนี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมกำลังจะบอกท่านผู้ชมว่าผลิตภัณฑ์ดีๆตรงนี้มาอยู่ที่ภาคใต้ผมกำลังจะบอกคุณผู้ชมทางภาคอื่นๆด้วยนะคือจุดของภาคใต้นี่เป็นอุตสาหกรรมใหญ่เลยทั้งในเรื่องของยางแล้วก็ปาล์มพ่อ
ใช่ค่ะ
ครับ
เนาะเป็นจุดกำเนิดเลยก็ว่าได้ครับ ช่วงนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วฮะท่านผู้ชมครับเวลาก็เหลือน้อยลงมาทุกขณะแล้วครับครบแทบว่าจะหมดเวลาแล้วช่วงท้ายผมให้พ่อดีกว่าพ่อฝากอะไรถึงพี่น้องชาวใต้แล้วก็พี่น้องชาวสวนยางหรือว่าพืชไร่ทั่วๆไปที่ยังไม่ได้รู้จักปุ๋ยพีดีเลยพ่อแรงใต้เลยครับ
ครับ ครับก็พ่อแม่พี่น้องนะครับ ปุ๋ยสูตร พีดี
ครับ
ครับพีดีก็เป็นสูตรแก่ว่าสำคัญนะครับใช้แล้วก็ได้ผลแล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคาครับอย่างน้อยๆพี่น้องก็ได้เห็นว่าพอเมื่อผมกรีดยางเนี่ยก็ได้เห็นอยู่แล้ว
ครับ
หน้าหลัดหน้าหลัดหน้าขึ้นเร็วเจียนในหน้าเจียนในหน้านะครับและน้ำย่างก็ออกหน้ากันนิ่มนวล
ครับ
เพราะฉะนั้นกระผม ในนามของนายทวีเดชมานีนะครับ ก็ ขอให้พี่น้องลองใช้ ดูนะครับ แค่ผมพูดไปบางทีถ้าพี่น้องใช้ดูแล้ว ไม่ได้ตามแค่ต้องการนะครับผมก็ต้องขอไปด้วยแต่แค่ผมใช้นี่คือใช้ข้าวเปล่า
ใช้จริง
กับข้าวเปล่ามามะครับ
จริง อืมอืม
เพราะฉะนั้นนะครับผมก็ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านวันนี้ก็ หลายๆครั้งหลายๆที่แล้วครับผมก็คงไม่พูดอะไรมานะครับก็ขอบคุณทีมงานนะครับ
ครับ
ที่เป็นควายค่ายนะครับทีมงานก็บริษัทแค่มารวมวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกคนทุกฐานนะครับ
ครับ
และขอให้ฐานเสร็จภารกิจตรงนี้เดินทางให้โชคดีครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับคุณพ่อครับขอบคุณคุณแม่มากครับนะขอบคุณมากเลยขอบคุณด้วยนะพี่จิ๊ดของเราด้วยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ